สวัสดีค่ะ KT Visa นะคะ안녕하세요 여러분 KT Visa입니다 ค่ะ ระหว่าง K-ETA กับ VISA นะคะ อันไหนผ่านตม.ง่ายกว่ากันนะคะสำหรับคนที่มี K-ETA นะคะ จะต้องเตรียมเอกสารไปให้พร้อมกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเอกสารการทำงานนะคะ แผนเที่ยวจองตั๋วเครื่องบินไปกลับนะคะ และก็เอกสารการจองที่พักด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะสำหรับคนที่เข้าไปด้วย K-ETA นะคะ จะมีการสอบถามเรื่องเกี่ยวกับว่าพักที่ไหนมาเที่ยวกี่วันนะคะ ต้องตอบคำถามให้ชัดเจนด้วย แล้วสำหรับคนที่มีวีซ่าจะมีใบวีซ่าออกมาให้จากสถานทูตโดยตรงเลยนะคะ เราก็เตรียมเอกสารใบวีซ่าและก็เอกสารอื่นๆ เดินทางไปที่ประเทศเกาหลีด้วย ระหว่าง 2 อันนี้นะคะ อันไหนผ่านง่ายกว่ากันก็จะบอกเลยว่าเป็นวีซ่านะคะ เพราะว่าวีซ่าออกจากสถานทูตโดยตรงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดถ้ามีแผนที่อยากจะเดินทางไปประเทศเกาหลี แต่ยังไม่ได้ลงทะเบียน K-ETA นะคะ ก็แนะนำให้ลงทะเบียน K-ETA ก่อน แต่ถ้าเกิดว่าลงแล้วไม่ผ่านนะคะ สามารถยื่นเป็นขอวีซ่าท่องเที่ยวกันได้นะคะ แล้วตอนนี้วีซ่าท่องเที่ยวนะคะ เราจะให้วีซ่าแค่ 15 วันนะคะ ท่านใดต้องการสอบถามเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาสอบถามกับทาง KT Visa กันได้เลยนะคะ ทางเราก็ยินดีให้ปรึกษากับทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ